ครับ สวัสดีครับผมนายยงยุทธ มีสุภานะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลคลองใหญ่นะครับ การปลูกผักนะครับ ในพื้นที่บ้านผมตำบลของหมู่แปดเนี่ยมีพื้นที่ ศูนย์จุดเก้า ตารางกิโลเมตรคือไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็อยากให้ชาวบ้านนะครับ พยายามใช้พื้นที่เป็นประโยชน์มากที่สุดในการปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ โควิดนะครับ กำลังระบาด อยากให้ชาวบ้านนะครับช่วยเหลือตัวเองนะครับปลูกผักสวนครัวนะครับ ในพื้นที่ หมู่บ้านชาวบ้านมี บ้านอยู่ในลำคลองเป็นส่วนมากนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอาชีพของคน หมู่แปดก็ อาชีพประมง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงอยากให้ชาวบ้านนะช่วยกัน ปลูกผักเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ ปลูกผักก็มี จำพวก ขิงข่าตะไคร้นะครับ กะเพราใบมะกรูด ยี่หร่าโหระพาพริกนะครับไว้ รอบเรือนรอบบ้านนะครับ เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะฮะ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพัฒนาชุมชนอำเภอคลองใหญ่นะครับแล้วก็ร่วมกับเกษตรนะครับร่วมคิด มีแนวทางนะครับ ที่ทำถนนปันสุขนะครับที่เห็นอยู่นี้ข้างหลังนะครับ เป็นการปลูก ผักสวนครัวให้ชาวบ้านนะครับได้รับประทานนะครับ ทุกคนนะครับช่วยกันปลูกนะครับปลูกของที่กินได้นะครับ กินของที่ปลูกปลูกของที่กินได้นะครับ ก็ที่ปลูกในวันนี้ก็มีพวก ต้นแคนะครับ มะเขือบวบ แล้วก็มีพวก ขี้เหล็ก ชะอม นะครับก็ พอปลูกแล้วมีความชื่นใจนะครับที่เห็นชาวบ้านมามาเก็บรับประทานกันโดยโดยการแบ่งปันนะครับโดยการแบ่งปันของของคนในหมู่บ้านนะฮะทุกคนช่วยกันครับไม่ได้ไม่ได้มีค่าจ้างค่าอะไรมาช่วยกันปลูกนะครับทุกคนก็มาเก็บทานกันนะครับ ก็มีความสุขนะครับได้ได้เห็นและได้การทำงานร่วมกันนะครับก็เป็นการ วิวัฒนาการของหน่วยงานต่างๆนะครับก็มี พัฒนาชุมชนนะฮะแล้วก็การเกษตรอำเภอได้ได้ร่วมนะครับได้ร่วมกัน ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ทำให้หมู่บ้านเนี่ย มีผักปลอดสารพิษนะครับปลอดสารพิษได้รับประทานนะครับ จึง อยากจะขอเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกันปลูกผักนะครับ ปลูกผักเพื่อ บริโภคนะฮะเป็นปลอดปลอดสารพิษนะครับ จะทำให้เพราะใน ในอาชีพในหมู่บ้านเนี่ยเป็นอาชีพประมงนะครับก็พยายามจะปลูกผักที่ เป็น balance กับกับกับอาหารทะเลนะครับอย่างเช่น กะเพรา พริก ข่าตะไคร้พวกนี้ครับเพราะอาหารทะเลมาก็ จะทำกับข้าวได้โดยไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะครับมันเป็นเป็นการประหยัดนะครับโดยโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะชาวประมง แถวนี้จะชอบอาหารรสจัดนะครับพวกยี่หร่ากะเพราพริกพวกนี้ครับ เป็นอาหารที่รสจัดชาวประมง ก็รับทานง่ายนะครับ ในช่วงช่วงนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีครับก็ใช้ จากการทำอาหารอย่างเช่นน้ำปลาที่ล้างจากปลาแล้วก็มาลดผักนะครับใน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 การ ใช้รดผักให้เป็นอาหารที่ปลอดสารพิษนะครับ การอุปโภคบริโภคของคนในหมู่บ้านก็จะมี การแข็งแรงนะครับไม่มีไม่มีผักปลอดสารพิษที่รับทานกันนะครับ จึงเล็งเห็นในการผมมีความเล็งเห็นการร่วมกับพัฒนาชุมชนแล้วก็เกษตรอำเภอคลองใหญ่นะครับจึงจัดตั้งถนนปันสุขนะครับจัดตั้งถนนปันสุขอันนี้เพื่อรองรับชาวบ้านนะฮะที่ในฐานะที่ยากจนนะครับก็ได้มาเก็บฟรีกินฟรีนะครับเก็บฟรีทุกคนทุกคนทุกคนเลยนะครับ จึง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 ขอขอบคุณด้วยนะครับว่าโครงการนี้นะครับดีดีมากครับที่ว่าให้ชาวบ้านได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับในครัวเรือนนะครับ กับแหล่งเรียนรู้นะครับที่สำนักสงฆ์ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดทองจากนะครับเป็นชาวบ้านไปเรียนรู้นะครับเมื่อ มีเกษตรพัฒนาชุมชนเนี่ยมาอบรมปีละสองครั้งที่ผ่านมานะครับก็เกษตรอำเภอใหญ่ก็ได้ มาแจกพันธุ์ผักนะครับให้ชาวบ้านนะแล้วก็อบรมให้ความรู้เรื่องปุ๋ย เรื่อง ยาฆ่าวัชพืชพวกนี้นะครับ ก็มีแหล่งเรียนรู้มีผักอยู่หลายอย่างนะครับที่ วัดทองจากนะครับ
นางนงรักกสิพ้อง หมู่แปด หมู่บ้าน สี่ร้อยทับสี่สอง ฉันปลูก เป็นกะเพราเป็นพริกเป็น ใบยี่หร่าหัวละพาอะไรฉันปลูกก็เต็มหมด <laughs> หลังบ้านก็มีกล้วย แล้วก็มี ใบชะมวง แล้วก็มีขา แล้วก็อี ปักทอง มะระขี้นก ปลูกไว้เต็มหมด
คือไปอบรมที่วัดคลองจากเนาะก็ไปเกี่ยวกับเรื่องปลูกผักพืชผักสวนครัว ครั้งแรกครั้งที่สองก็ไปเกี่ยวกับอบรมเรื่อง ไอ อะไรอะไร คนอะไรมานะจำชื่อไม่ได้วะ แต่ทำได้ อืมแต่จำชื่อไม่ได้ อ่าแล้วก็ ถามว่าประชาชนในหมู่บ้านเนี่ย เขาลดรายจ่ายไหมเขาลดรายจ่ายแต่เพิ่มรายได้ก็มีนิดหน่อยรายจ่ายเนี่ย ลดแน่เพราะว่ามีพืชผักสวนครัว คือทุกคนเขาจะมีพืชผักสวนครัวบางคนเขาก็จะมีหน่อเหลืองมั่งมีใบคู มีผักกระสัง ที่ว่า มันไม่ต้องปลูกอะไรมากไง แล้วก็มะเขือ พวกพริกพวกมะเขืออะไรเงี้ยมันก็มี ลดรายจ่ายไปได้มั่งเหมือนกัน จากลอยน้ำจากทะเลมาบ้างอย่างเช่นลังแบบเนี้ย หรือไม่ก็ ไอ้พวกเหลือใช้หรือไม่ก็หม้อรัวๆอะไรเงี้ยเราเอามาปลูกเป็นพืชเป็นเป็นผักเป็นสวนครัว ค่ะ อย่างเช่นของชำรุดเนี่ยเราก็มาปลูกได้ เราได้เราได้รายจ่ายไปเอ้ยเราได้มาเราก็จดจดว่าเออเดือนนี้เราได้เท่าไหร่เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่เรามีรายได้เข้ามาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านยงยุทธมีสุภาได้ส่งผมไปเมื่อ เมื่อวันที่สี่รู้สึกวันที่สี่กุมภา หกสาม ไปอบรม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ไปกันสองคนครับผู้ช่วยโย แล้วก็ที่ทำการที่อบรมอยู่นั้นก็เขาได้พิธีกรก็บอกว่าให้ผม ให้ชักชวนเพื่อนบ้าน ให้ได้ประมาณสักสามสิบครัวเรือนเพื่อมาทำกัน เป็นแปลงเกษตร พอเพียงแล้วก็ ใช้ เก็บกินเป็นอาหารปลอดสารเคมี ผมก็ชักชวนเพื่อนบ้านแล้วก็ได้ดำเนินการมากันเรื่อยๆครับก็ช่วงนี้ก็ แต่บ้านของจาก มันเป็นพื้นที่บกครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่ง คือปลูก บางคนก็ใส่กระถางใส่กระบะ ผมถามพิธีกรแล้วพิธีกรบอกว่า ไม่เป็นไรขอให้ปลูกบางคนก็ปลูกมะเขือปลูกพริกปลูก เนี่ยที่ผมมาเดินเดินดูแล้วก็ลาเอารายชื่อมาก็ประมาณสามสิบกว่าคน อ่า นะตรงนี้ผมก็เลยมามาทำตรงนี้ครับผมเพราะผมเห็นว่าเออส่วนนี้ แล้วก็ผมมาได้ได้คิด ได้ รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ที่พิธีกรเขา บรรยายให้ฟังว่า ใน สมเด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านนั้นมีพระราชดำริว่า เอา สมมุติว่า อย่างตัวผมเองครับบริหารพลเนี่ยไปรับจ้าง เขาวันหนึ่งได้ประมาณห้าสิบบาท นะแรงงานได้วันห้าสิบบาท พอกลับมาถึงบ้านอยากจะกินพริก อยากจะกินน้ำพริกผัก บอกแม่บ้านว่าเออเองไหนตำน้ำพริกสักครกสิ เดี๋ยวมีผักข้างบ้าน แม่บ้านบอกว่า เอง พริกเราไม่มี พอพริกไม่มี ทำไงเราต้องไปซื้อเขา ห้าบาทเพื่อมาตำใน น้ำพริก กะปิ มาทำผักกินผักกิน ผมก็มาคิดว่าตรงนี้มันก็ กระแสพระราชดำริของท่านก็ก็ถูกต้องครับที่ว่าเราเศรษฐกิจพอเพียงของเราเนี่ยคือถ้ารายได้ได้มาห้าสิบบาทเนี่ยแล้วเราไปซื้อ ห้าบาทสิบบาทมันก็เหลือแค่สี่สิบบาทสี่สิบบาท แต่ถ้าเรามีของเราในในครัวเรือน เราเก็บเวลาไหนก็ได้ ไอ้เงินห้าสิบบาทเนี่ย มันก็ไม่มีไปไหนก็คือว่าเก็บไว้ในบ้านใช้ ใช้เป็นอย่างอื่นต่อไป และการที่ว่า ได้ปลูกมา ช่วงนี้ ตอนนี้ผมก็บำบำรุงต้นไปก่อน ที่บ้านก็ คือช่วงนี้หน้าฝน มันมี หลายตัวหลายอย่างที่ว่ามาทำให้พืชผลมันไม่ค่อยดีนัก เพราะหนึ่ง มันคลองใหญ่นี่ บางวันนี่ไม่มีแดดเลยทั้งวันครับ แล้วก็อีกอีกหนึ่งตัวคือ ผมทำนี่ สารล่อแมลงแมลงวันทองครับ คือ บางท่านก็อาจจะดูจะดูบางท่านก็ได้ ดูคลิปของผมบ้างกันแล้วก็มีนะครับ อยู่ของชุด ตาด เมืองสุขแล้วครับ เนี่ยบางคนผมก็ถ่ายไปให้เขาดูว่าเออเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยทำยังไงยังไง คือผมเอาเอาขวดน้ำมามาทำแล้วก็ที่ไปอบรมมา คือใช้สารล่อแมลงวันทอง แต่เป็นตัวผู้ ก็เข้าดีนะครับเข้าทีนะเป็นร้อยร้อยตัวนะตอนนี้ก็ยังมีเข้าอยู่ถึงหน้าฝนมันฝนมันโดน ก็ยังเข้าอยู่แล้วก็ช่วงนี้ก็ ทางเกษตรก็ได้ ทางเกษตรอำเภอก็ได้เอาไอ้กาวครับกาวกาวดักแมลงวันทองตัวเมียมาให้ติดดีครับติดทั้งยุงติดทั้งอะไรผ่านมาไม่ได้เลยครับติด นะที่บ้านผม วันไหนถ้านั่นผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ
ครับสำหรับโควิดที่ผ่านมานะครับอำเภอคลองใหญ่ของเรา ก็ มีผู้ติดอยู่ สามสี่รายหรือหรือมากกว่านั้นก็ไม่มีผลกระทบต่อการดำรงชีพเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราสามารถปลูกผักสวนครัว ในในในบ้านของเราเองโดยใช้กระถาง เอาดินมาใส่แล้วก็นำพืชผักที่เราต้องการจะปลูกนะครับ แล้วก็มีแปลงผักปันสุขของเราอยู่ที่ซอยสิบสามของหมู่ของหมู่บ้านแล้วนะครับ มีพืชหลายชนิดเลยครับ
พี่อิ๋วเอาเลย
จุฑาภรณ์เพชรลินรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอคลองใหญ่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองใหญ่ได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอคลองใหญ่ในการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยการเชิญชวนผู้นำชุมชนและชาวบ้านร่วมกันสร้างถนนปันสุข โดยถนนนี้นะคะจะเป็นถนนที่ปลูกพืชผักสวนครัวที่เหมาะกับการนำไป นำอาหารทะเลมา ทำเป็นอาหารค่ะซึ่งอาหารทะเลก็หาได้ในชุมชนขึ้นจาก ทะเลมาก็สามารถเก็บผักสวนครัวที่ปลูกตรงนี้นะคะในการไปปรุงอาหารของแต่ละครัวเรือนได้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องการให้เกิดการแบ่งปันในชุมชนเราได้ตั้งชื่อถนนแห่งนี้ว่าถนนปันสุขซึ่งการทำงานของเรานะคะเป็นการทำงานโดยการบูรณาการการทำงานระหว่างผู้นำชุมชนกับหน่วยงานราชการต่างๆค่ะ
ชาวคลองใหญ่ส่วนใหญ่มีภูมิปัญญาเองเกี่ยวกับการ กำจัดแมลงศัตรูพืชและการป้องกันโรคพืชเนี่ยคนคลองใหญ่เราใช้สารอาหารที่เหลือจากบริโภคในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ใช้ในครัวเรือนทุกคนทานผักในหมู่บ้านหมดเลยผัก เหรอโอเค
ขอบคุณค่ะ
เหรอครับอืม ดีจริงดีจริง อืม ผักเขาปลอดสารพิษจริงไหมเนี่ย
ปลอดจริงค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
แน่ใจ
ธรรมชาติค่ะ แน่ใจจ้ะ
แล้วรู้ได้ไงเอาไปตรวจเหรอครับ
ก็ไม่รู้ก็เขาเขาบอกว่าปลอดอะค่ะ
โอเคแต่มันก็น่าจะปลอดนะมันอยู่ข้างทางเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อาศัยไอทะเลมาลดใบหน่อย <laughs> อ่า อร่อยเนี่ยได้มื้อนึงเลยมั้งเนี่ย
ค่ะ ได้มื้อหนึ่งแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับ